สวัสดีค่ะ วันนี้ครูแดงพามาทำไส้ซาลาเปานะคะ เป็น2ไส้เลย ไส้หมูกับไส้ครีมนะคะ นี่เป็นไส้ครีมเนยสด ที่แบบนี้เลยแบบอร่อยเลยนะคะ เรามาดูกัน อันนี้ครูแดงจะใส่ในซาลาเปานะคะ เรามาดูกัน เราใช้หมูสับ แล้วก็มีแป้งข้าวโพด มีน้ำตาล ต้นหอมผักชีนะคะ ผักชีนี้เป็นสามเกลอ น้ำมันหอย ซอสฝาเขียว แล้วก็รสดีนะคะ เดี๋ยวสัดส่วนเนี่ยครูแดงพิมพ์ไว้ให้นะคะ อยู่ใต้คลิป เรามาดูกัน ทำง่ายๆเลยนะคะ ขั้นตอนแรกเราก็ ซื้อหมูสับมา แล้วก็ใส่น้ำตาล ใส่รสดี ขยำไปให้เข้ากัน ใส่สามเกลอ รากผักชีกระเทียมพริกไทยนะคะ ขยำไปเรื่อยๆ แล้วก็ใส่ซอสฝาเขียว ใครไม่มีก็ซีอิ๊วขาวก็ได้นะคะ ใส่น้ำมันหอยลงไป ไม่พอมากนะคะ เราไม่ต้องการให้เขาเค็มมาก สูตรนี้เค็มพอดี แล้วก็ ไม่ได้ใส่อะไรมากมาย แล้วก็ขยำไป ลักษณะของก้อนหมูพอนึ่งแล้วเนี่ยเขาจะต้องจับตัวนะคะ แต่ไม่ถึงกับแข็ง เราต้องใส่แป้ง เป็นแป้งข้าวโพดนะคะ พอตอนนึ่งแล้วก็จับเป็นก้อน ทำให้การทานนี้สะดวกไม่ร่วงนะคะ ถ้าหมูสับของเราเนี่ยมันไม่ละเอียดพอแบบของครูแดงซื้อมาไม่ค่อยละเอียดนะคะ จะต้องเอาเขาไปปั่นอีกรอบหนึ่ง ให้ผสมอะไรให้เรียบร้อยก่อน หรือใครจะปั่นก่อนเลยก็ได้นะคะ แต่ถ้าปั่นทีหลังนี่มันจะ พวกเครื่องพวกอะไรมันจะเข้ากันดี ต้องขยำนานนิดนึง ก็จะเป็นลักษณะนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาปั่นกัน เมื่อปั่นเสร็จแล้วเราก็เอามาปั้นนะคะ เท่าที่เราจะใส่ ขนาดไหนปั้นแล้วก็ต้องปั้นไว้เลย ก่อนที่เราจะ ใส่ในซาลาเปานะคะ ไส้นี้เอาไปทำเป็นไส้ขนมจีบก็ได้ ใครจะดัดแปลง สามารถเก็บไว้ได้นะคะ เป็นก้อนๆแบบนี้ นี่แดงทำแล้วนะคะ ใส่ ในซาลาเปา ใครอยากได้สูตรซาลาเปา แดงทำลงไว้แล้วนะคะ ฟูมากมายเลย คราวนี้มาดูไส้ครีม นี่เป็นไส้ที่อร่อย ใช้ไข่6ฟองนะคะ เนยสด เนยสดที่เป็นเนยประเภทนี้นะคะ ราคาถูกหน่อย เป็นเนยผสม มีน้ำตาลทราย สูตรมีใต้คลิปนะคะ ส่วนนี้เป็นเกลือ เป็นนมผง นะคะมี แป้ง มีน้ำตาลด้วยนะคะ แป้งนี้เป็นแป้งสาลี หรือจะเป็น แป้งสาลีที่เป็นแป้งเค้กพวก แป้งทำขนมปังอะไรได้ทั้งนั้นเลยนะคะ เพียงแต่ว่าให้เขาข้น จะใช้แป้งข้าวโพดก็ได้ ตีไข่ด้วยตะกร้อมือนี่แหละค่ะ ก็ค่อยๆใส่น้ำตาลลงไป ที่แดงนำเสนอเป็นสูตรของโบราณนะคะ เราจะไม่ใช้ การตุ๋น เราใช้การนึ่ง เดี๋ยวดูไปเรื่อยๆ เราก็คนให้เข้ากันกับน้ำตาลแล้วให้ไข่ขึ้นฟูนิดหนึ่ง ใส่เกลือลงไป อันนี้เป็นนมผงนะคะ นมผงที่เขาใส่เบเกอรี่อ่ะ ใครไม่มีก็ใช้นมผงเด็กก็ได้ ตีให้เข้ากันก่อนนะคะ ก่อนที่เราจะใส่แป้ง แล้วเราใส่วานิลา อันนี้เป็นแป้งนะคะ แป้งเค้ก แป้งสาลีอเนกประสงค์ได้ทั้งนั้นเลย หรือใครจะใช้แป้งข้าวโพด ต้องตีให้แป้งเข้ากัน แล้วก็ใส่วานิลาลงไป เพราะไข่เนี่ยเขาจะมีกลิ่นไข่ ให้เข้ากันดีแบบนี้เลยนะคะ ส่วนเนยเดี๋ยวเราไปใส่อีกขั้นตอนหนึ่ง เสร็จแล้วเราต้องเอาไปกรอง เพราะว่า มันยังไม่ละเอียด ผิวสัมผัสมันจะไม่เนียนนะคะ การกรองก็คือพวกน้ำตาล พวก แป้งที่เราใส่เนี่ยมันยังเป็นเม็ดอยู่ กรองอีกครั้งหนึ่งจะได้ละเอียดเลย เสร็จแล้วเราเอาไปนึ่งในลังถึงนะคะ ประมาณสัก 6-7 นาที อย่าให้มันเป็นลักษณะแบบนี้ เหมือนเราทำไข่นึ่งอ่ะ เสร็จแล้วเราก็ใช้ตะกร้อเนี่ย ตีให้เขาฟู นะขั้นตอนนี้เป็นขั้นตอนที่สำคัญ ที่เราจะต้องใช้ตะกร้อเนี่ย กระแทกกระแทกให้เขา ที่เขาสุกเป็นเหมือนสังขยา ให้เขา เนียนๆนะคะ ถ้าใครไม่ใช้วิธีนี้ใช้วิธีตุ๋นก็ได้ แต่เนื้อสัมผัสจะต่างกันนะคะ แต่ข้อดีอันนี้คือเราไม่ต้องคอยกวน เราไปนึ่งเลย พอเข้ากัน พอได้แล้ว เราก็ใส่ เนยลงไปนะคะ เดี๋ยวเราเอาไปนึ่งต่ออีกแป๊บหนึ่ง เพื่อให้เนยกับตัว สังขยาเนี่ยเข้ากัน แป๊บเดียวพอเนยละลายเนี่ยก็พอแล้วนะคะ พอเนยละลายนิดหน่อยแบบนี้เนี่ย เราเอามาปั่น จะหลายขั้นตอนหน่อยนะคะ แต่ทำเสร็จแล้วมันอร่อย แล้วก็เก็บไว้ได้หลายวัน เอามาปั่นให้เนยกับ ตัวไข่ตัวครีมเนี่ยเข้ากัน แต่ทำให้เกิดการฟูขึ้นอีกนิดหนึ่งนะคะ แล้วก็ เนื้อเขาจะละเอียดขึ้น ไส้ครีมเนี่ยมันจะไม่ละเอียดมาก จะเป็นลักษณะที่มันยังเป็นก้อนเล็กๆเล็กๆ ก็น่าทานนะคะ เสร็จแล้วเราก็ ใช้พายคนให้เข้าๆกันอย่างดีนึง เก็บใส่กล่องนะคะ ใส่ตู้เย็นเข้าไว้ ใช้ได้หลายวัน จะเข้ากันกับซาลาเปานะคะ ทุกชนิดเลย ใครที่ติดตามครูแดงมีซาลาเปาอีก หลายอย่างนะคะ ลองติดตามลองเข้าไปชมกัน นะฟูอร่อยมากมายเลย พบกันใหม่คลิปหน้าจากครัวติดโบ by ครูแดง เม้นพูดคุยกันได้นะคะ สวัสดีค่ะ